วิธีเพิ่มหรือแก้ไขกรอบช่วงเวลาเมนู กรอบช่วงเวลาเมนูคืออะไร กรอบช่วงเวลาเมนู คือช่วงเวลาพร้อมขายของเมนู ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเมนูได้ตามช่วงเวลาที่ระบุไว้เท่านั้น วิธีการเพิ่มกรอบช่วงเวลาเมนูสามารถทำได้ดังนี้ 1. ล็อกอินเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ Panda Partner ด้วยอีเมล หรือเบอร์มือถือ 2. กดที่ขีด3ขีดมุมบนด้านซ้าย 3. เลือกการเพิ่มเปลี่ยนแปลงเมนู 4. ไปที่เพิ่มใหม่ และไปที่เพิ่มกรอบช่วงเวลาเมนูใหม่ หัวข้อชื่อกลุ่มอาหารตามช่วงเวลา เช่น ร้านมีเมนูที่ต้องการขายเฉพาะช่วงเช้า สามารถตั้งเป็นชื่อเมนูมื้อเช้า หรือร้านมีเมนูพิเศษ ขายเฉพาะวันพุธก็สามารถตั้งเป็นชื่อเมนูพิเศษ เฉพาะวันพุธ ชื่อเมนู EN ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อเมนู TH ให้กรอกเป็นภาษาไทย หรือภาษาอื่น ๆ ตามที่ทางร้านต้องการ คำอธิบายเมนู EN ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษ คำอธิบายเมนู TH ให้กรอกเป็นภาษาไทย หรือภาษาอื่น ๆ ตามที่ทางร้านต้องการ หัวข้อความพร้อมใช้งานของเมนู คือการเลือกช่วงวันและเวลาที่พร้อมขายของเมนู หมายเหตุหากต้องการเพิ่มกรอบช่วงเวลาเมนูใหม่ ห้ามเลือกวันและเวลาซ้ำกันกับกรอบช่วงเวลาเมนูที่มีอยู่แล้ว วิธีการแก้ไขกรอบช่วงเวลาเมนูสามารถทำได้ดังนี้ 1. กดที่แก้ไขกรอบช่วงเวลาเมนู 2. หากแก้ไขเสร็จแล้วกดที่บันทึก วิธีการเลือกดูกรอบช่วงเวลาเมนู 1. กดที่ลูกศรด้านขวาของชื่อกรอบช่วงเวลาเมนู 2. กดที่ชื่อกรอบช่วงเวลาเมนูที่ต้องการ หมายเหตุหากทางร้านมีกรอบช่วงเวลาเมนู 1 อันจะไม่มีลูกศรปรากฏขึ้นมา